จาก part ที่แล้วเนี่ยผมได้มีแผนการในการเปลี่ยนชุดเกราะเพชรธรรมดาเป็นชุดเกราะเพชร enchant ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนกรง spawn ที่เราเจอให้กลายเป็นที่ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี หลังจากเราสร้างเสร็จแล้วเราก็ลงมาดูผลประกอบการปรากฏว่ามัน work ใช้ได้เลย ซึ่งหากเรามี อี เอ็กซ์ พี เราก็ต้องมีการ enchant ผมได้มีการ enchant ชุดเกราะผมจนเต็มเซต ส่วนใน part นี้จะเป็นยังไงโปรดติดตามกันต่อใน Minecraft Hardcore โอเคกลับมาต่อกันใน Minecraft Hardcore part ที่ อืม อืม part ที่เท่าไหร่วะชิบหายละกู คือใน part ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำฟาร์มไปถูกไหมแต่ไม่ใช่ฟาร์มข้าว มาอันนี้กูทำมานานแล้ว คือฟาร์มที่เราทำเนี่ยมันเป็นฟาร์มเอ่อ อี เอ็กซ์ พี ใช่เราจะได้มา enchant แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็ซ่อมของเราได้กัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกฟาร์มหนึ่งที่ผมอยากจะทำนะ มีคนแนะนำผมมาว่าเราควรจะทำฟาร์มม็อบทุกคน เออ ซึ่งไอ้ฟาร์มม็อบที่เราว่าเนี่ยมันไม่ใช่ฟาร์มซอมบี้แบบที่เราทำกันอันนั้น อันนั้นมันคือ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมได้เวลได้เวลงำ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 แต่ว่าไอ้ฟาร์มม็อบที่เราจะทำกันอันนี้เนี่ยมันจะได้พวก item ที่ม็อบ drop เช่นเออ creeper ให้ gunpowder ใช่ไหมแมงมุมให้ใยแมงมุมและ skeleton ให้กระดูกเอามาปลูกผัก อันนั้นถือว่าน่าสนใจมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะสร้างเลยเรามาเคลียร์กันตรงนี้ก่อนอืมไอพื้นที่ตรงกลางนี้ที่ผมถามว่าเราควรจะทำอะไรใช่ไหมเอาจริงมันก็มีไอเดียต่างๆมากมายเข้ามาฉันต้องขอบคุณทุกคนมากเลย ซึ่งไอทางตรงนี้เนี่ยจริงๆผมก็อยากทำเป็นตลาดเพราะว่ามันเป็นกลมๆใช่ไหมอืมแล้วก็มีร้านค้าล้อมรอบเป็นตลาด เอ็น พี ซี เออ มีชั้นบนเดินลงล่างได้ ไอตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยวกูจะมา renovate มึงมึงรอกูแป๊บ แต่ถ้าผมจำไม่ผิด part ที่แล้วผมพูดว่าเราจะไปนรกกันใช่ไหมอืมใช่ เราจะไป Nether และประตู Nether ควรอยู่ไหน เดี๋ยวขอดูก่อนฟาร์มลาวากู เฮ้ย มันได้แล้ว ผมลองคิดดูเล่นๆ เอ้ย ตรงนี้เว้ยทุกคน ตรงนั้นตรงนั้น หากทุกคนถามว่าทำไมถึงเป็นตรงนี้ผมคิดว่าเราจะขับเรือเข้ามาจากตรงนั้นใช่ไหม เราล่องเรือวิบนี่เข้ามาจอดตรงนี้ ตรงนี้จะทำเป็นท่าเรืองอกออกไป ใช่ นี่คือโซนท่าเรือของเรา ซึ่งเราสามารถเดินมาตรงนี้ได้ เออ และตรงนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่ามันเป็นน้ำดำแป๊บ โอ้กูภาพปกติก็ได้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยข้างล่างมันเป็นน้ำไว้ทุกคน เออแล้วมันลึกมากๆ มันเป็นเหมืองแล้วโผล่มา เฮ้ย มันเชื่อมข้างนอกเหรออ่ะฟาดมันเชื่อมกับทะเลข้างนอกอีกฝั่งนึงอืมในเมื่อมันเชื่อมซะสวยงามเลย เอ้ย ว่าแต่มึงลงมาตรงนั้นได้ด้วยอ่ะเฮ้ยเพื่อน กูว่านี่ไม่น่าใช่ที่ที่มึงควรจะอยู่อ่ะ บ่อลาวา กูหาตั้งนานสัตว์ กูขอโทษ อ้าว แล้วเมื่อไหร่หากเราอยู่บนน้ำเนี่ย Enderman จะทำอะไร โอ้ยมึงทำกูได้ ผมจะเก็บเกี่ยวแค่บางส่วนแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนกัน แต่ที่สำคัญเลยเราต้องการของที่เราขาดไม่ได้เว้ย ซึ่งนั่นก็คือ obsidian ของเราหากทุกคนถามว่าทำไมขาดไม่ได้ ผมคิดว่าทำประตูเล็กๆเนี่ย มันไม่สวยงามเว้ย เราควรทำให้มันสวยงามไปเลย ใช่ คือประตูใหญ่ๆ อืมมันควรขนาดไหนวะทุกคน ไม่รู้อะเอาไปเยอะก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้โอเค ผมได้มาสี่สิบสามก้อนผมคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับตอนนี้แล้ว ป่ะเพราะงั้นเราออกจากที่นี่กัน เฮ้ย มึงกลับมา โอ้โห ไม่ให้พุ่มให้เสียง <laughs> ผมได้ดวงตาป่ะวะ ในเมื่อทางน้ำตรงนี้สามารถเชื่อมไปฝั่งตรงนู้นได้ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็น เฮ้ยไอเดียมันน่าสนใจว่ะใครมีไอเดียบอกผมได้เลยแต่ก่อนที่เราจะมีไอเดียเราต้องหาที่สร้างประตูนรกของเราก่อนเว้ย ในเมื่อนี่จะเป็นศูนย์กลางชุมชนและเป็นทางเดินขึ้นไปข้างบนเพราะงั้นประตูนรกของเราควร อยู่นั่น เฮ้ยผมว่าใช้ได้ผมว่าใช้ได้มันเป็นเหวพอดีใช่ไหม เพราะงั้นประตูนรกผมจะอยู่ตรงนี้เฮ้ยหรือว่าผมทำทางไปเหวตรงนั้นดีวะ ทำเป็นเสาขึ้นมา เฮ้ยปวดหัวจังเลยเว้ยช่างแม่งแล้วกันปะเอาอุปกรณ์ก่อน โอเคอุปกรณ์พร้อมหินพร้อมเราทำได้ ไป อ้าวเชี่ยอากาศไม่พร้อมกูนอน มึงจะเป็นตลาด ในเมื่อมึงจะเป็นเอ่อ community center เขาเรียกว่าศูนย์รวมชุมชนใช่ไหม ผมคิดว่าประตูนรกควรจะอยู่แบบแปลกแยกออกมานิดนึง แล้วมันเต็มเร็วจังวะ หลังเขามีอะไรผมไม่เคยมาสำรวจตรงนี้เลย โอ้ ก็เป็นพื้นที่อีกโซนหนึ่งที่เราสามารถมาได้เหมือนกัน เพราะงั้นผมคิดว่ามันจะเป็นกำแพงใช่ไหม โอเคตัวนี้ก็จะเป็นกำแพงเหมือนกัน ลากยาวปิดไปนู่นเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นอุโมงค์ทางผ่านให้เราเดินเข้าไปได้ ใช่จะเป็นอุโมงค์เพราะงั้นผมจะไม่เสียเวลาเพิ่มเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่คือจุดสูงสุดของภูเขาของเราตรงนี้ โอเค จริงๆตรงนี้ก็ได้นะโอ้ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่น่าจะทำกำแพงขึ้นมาถึงนี่กำแพงน่าจะถึงแค่ตรงนั้นที่มันรอบกับหมู่บ้านพอดี เกมมันจะรอบอย่างนี้ ซึ่งเอาจริงๆผมยังไม่ได้คิดดีไซน์หรือว่าออกแบบว่าประตูนรกเราต้องเป็นแบบไหนนะ แต่ว่าจากที่ผมคิดคิดเอาแล้วเนี่ยประตูนรกผมอยากจะทำเป็น สี่เหลี่ยม แต่ว่ามันไม่ได้เหลี่ยมขนาดนั้น ใช่ไม่ได้เหลี่ยมเป๊ะ เพราะงั้นสมมติผมลองวางโครงเล่นๆ อ่ะ นี่คือ obsidian เรา โอเคนี่คือหน้าผาที่เราอยู่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ชึบชึบชึบ อืมไกลไปปะวะไกลไปไกลไป ชึบชึบชึบโอเคสามบล็อกตรงนี้ เราจะขยายเพิ่มแบบนี้ วางตรงนี้เพิ่มเข้าไป อ่าทั้งสองฝั่งเฮ้ยกูว่าได้กูว่าได้ แล้วในเมื่อพื้นข้างล่างเราเนี่ยมันยาวห้าบล็อกเพราะงั้นผมจะต่อขึ้นไปห้าบล็อกหนึ่งแล้วสอง สาม สี่ ห้า แบบนี้แล้วก็แบบนี้อ่ะแล้วก็ต่อไปโอเคนี่คือประตูนรกที่ผมคิดไว้อืมมันจะ work ปะวะขอลอง อืม มันไม่สามารถทำเป็นอย่างนี้ได้เหรอถ้าผมจุดตรงนี้ ก็ไม่ได้อืม งั้นผมคงต้องหุบมันเข้ามา แบบนี้อ่ะ ทำเป็นสี่เหลี่ยมขนาดนี้ก็ได้ เรียบร้อย โอเค นี่คือประตูนรกของเรา ทีนี้ผมจะทำหินแบบรอบๆให้มันสวยงาม คือหินแบบนี้ อ่ะทุกคนพอเห็นภาพไหม หากไม่เห็นภาพผมจะลองขุดให้ดู เห็นตรงนี้เป็น cobblestone ไหมปึ๊บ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  แบบนี้ เฮ้ยผมแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง นี่ครึ่งยังวะ ครึ่งละครึ่งละอ่าฮ่า ผมว่าแบบนี้น่าจะ work เอ้ยมันเหมือนขาดอะไรไปวะ มันขาดบล็อกซ้ายมือตรงนั้นใช่ไหม เออใช่ผมลืมใส่ ทาดา เสร็จเรียบร้อย หากเรามองจากตรงนู้นเนี่ย เราจะเห็นเออประตูตรงนี้ ใช่ มันจะกว้างมากๆ ส่วนอันดับต่อไปก็คือเราจะตกแต่งพื้นที่ตรงนี้ด้วยหินเออ cobblestone แล้วก็ deepslate แต่เอาจริงๆผมก็อยากจะตกแต่งด้วยหินอื่น เช่นพวกหิน netherrack หรือว่าหินนรกต่างๆใช่ไหม เพราะงั้นเราจะเตรียมตัวลงนรกกัน แต่ก่อนจะลงนรกต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนว่ะ ปะปะปะเดี๋ยวผมจะนอน นอนเสร็จปุ๊บมันเช้า เช้าเราจะลุยกันเลย ว้าวผมพร้อมที่จะผจญภัยแล้ว นี่คือตอนเช้าถึงแม้มันจะดูเหมือนตอนกลางคืนก็ตาม เฮ้ย โอเค มันเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างว่ะ ไปเดี๋ยวเราค่อยจะ transform ภูเขาลูกนั้นให้มันกลายเป็นภูเขานรก เออ ถ้าเหมือนไอเขาเรียกว่าไงประตูนรกพังอะที่มันจะมีพวกแร่ทอง มี netherrack มีลาวา เราจะเอาแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้มันถึงเวลา โอ้ โอ้ อย่าผมตื่นเต้น เจอกันทุกคน แล้วกูมาอยู่ไหนวะเนี่ย นี่มันคือป่าเออกริมสันใช่ไหมนี่เขาเรียกว่ากริมสัน ส่วนตรงนู้นคือวาเป็ด กิมสันกับวาเป็ด เชี่ยผมไม่เคยเล่นในเวอร์ชั่น shader มาก่อน มันก็สวยนะ โอ้แต่การเล่น Minecraft ที่ดีเนี่ยทุกๆรอบที่เราเข้ามาเนี่ยเราควรจะเคลียร์พื้นที่รอบข้าง ซึ่งวิธีการเคลียร์เนี่ยคือเราจะล้อมรอบประตูของเราด้วยหินนะ ใช่ มันจะได้เออไม่ถูกทำลายลงแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราเวลาเราโยกมาที่นี่ เท่านี้ที่นี่ก็ปลอดภัยและเสร็จสิ้น ผมได้ห้องบ้านมาแล้ว อันดับต่อไปของเราเนี่ยคือเราต้องออกผจญภัยใช่ไหม อืม ผมต้องตามหาอะไรวะ เห็ด แล้วผมควรมาพิกัดไว้ เดี๋ยวผมหลง ไม่งั้นกูกลับบ้านไม่ได้ โอเค ผมมาพิกัดไว้เรียบร้อย มันถึงเวลาลุยกันต่อว่ะ โอ้โห เอาจริงมันก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะ เฮ้ยเชี่ยมันน่ากลัวจังเลยผมมองอะไรไม่เห็น ว้าวป่าแดงกับป่าเขียวประสานกันอย่างลงตัว มันช่างเป็นอะไรที่สวยงาม สรุปนี่มันคือสีเขียวหรือสีฟ้า โอเค มันคือสีม่วง ผมยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าผมมาที่นี่เพื่ออะไร ใช่ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาที่นี่เพื่ออะไร แต่ที่แน่ๆเราควรจะมีอันนี้ เพราะงั้นเราจะใช้ silk touch ในการขุด มันได้ใช่ไหมเออมันได้ มันได้ เกเกเกกูต้องใช้มือในการตกแต่งเพราะงั้นมึงเอามานี่ ไอ้พวกนี้ด้วย กูก็ต้องการมึงเหมือนกัน วู้ glowstone โคตรสวย กูก็ต้องการมึงเหมือนกัน แวบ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 เฮ้ยไอ้นั่นมันคือแร่ทองใช่ไหมทุกคน อันนี้มึงคือแร่ทองใช่ไหมวะ กูก็ต้องการมึงใช้ silk touch ขุดแม่งเลย เอ้เอาไปด้วย คิดซะว่ารอบนี้ผมมาเพื่อเออเก็บเกี่ยววัตถุดิบในการสร้างก่อนละกัน ใช่ เพราะจริงๆในนรกมันก็จะมีปราสาท Nether แล้วก็มีเออฐานทัพของหมูใช่ไหม ฐานทัพหมูก็น่าไป เพื่อเราอาจจะเจอของดีๆก็เป็นได้ อุ้ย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 มันเยอะมันเยอะ ถึงกูจะบอกกูไม่กลัวเหอะแต่กูวิ่งเลยเนี่ย มาดิ อืมอืม ว้าวดาบทอง enchant เอ้ยมึงถือธนูใครให้มึงถือธนูเอ้ยผมว่าโอ้โหพอเอา shader ออกแล้วแม่งแห้งเลย เนี่ยทุกอย่างแม่งแห้งเลยว่ะ ระหว่างอยู่ที่ Nether ผมขออนุญาตเอา shader ออกก่อนแล้วกันเพราะว่า ผมค่อนข้างแสบตาใช่ผมแสบตามากเลยเราเล่นแบบธรรมดาก่อนแล้วกัน ปราสาท เฮ้ยพวกมึงกูเจอปราสาทเว้ย อืมอืม อืม ไม่เมื่อเจอปราสาทอย่างนี้เห็นทีคงต้องไปหาปราสาทซะหน่อย ถ้าปกติแล้วเราเจอปราสาทเนี่ยคนทั่วๆไปก็คงจะไปฆ่าไอ้ Blaze ใช่ไหมเพื่อเอาเออไอ้แท่งไฟแล้วไปจบเกมเพราะงั้นเราก็จะทำอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เฮ้ยอาหารอืมอาหารของกูผมจะเข้าไปในปราสาทได้อย่างไร ผมคงต้องหาทางเข้าไปใช่ไหม ตัวนี้เหมือนเป็นทางที่ดี ฮ่าฮ่า สวัสดีครับ อ่า Terrible Fortress ที่นี่มีอะไรบ้าง ผมอยากได้กล่องเฮ้ยผมได้ยินเสียงไฟ ข้างบนมีเสียงไฟ โอเคข้างบนน่าจะมี blaze ซ้ายมือไม่มีอะไร obsidian ทองแล้วก็เกาะม้า เอามาทำไมวะ เฮ้ยอันเนี้ยสำคัญเลยทุกคน นี่มันคือ Nether Wart ซึ่ง Nether Wart เนี่ยเป็นส่วนผสมที่ดีในการทำยานะ แทบจะทุกส่วนจำเป็นต้องใช้ อันนี้ด้วยนี่คือ soul sand อันนี้ก็ดีหากผมจุดไฟมันจะเป็นไฟสีฟ้าเอาไว้ตกแต่งบ้านได้ เฮ้ยพี่กระดูก พี่กระดูก ไม่ดีไม่ดี อย่าสู้กันเลยพี่ ที่นี่มันอันตรายว่ะโอ้ชิบหายละ ขวามือผมก็ได้ยินเสียงข้างหน้าก็มี เออโอเคขวามีหน้ามี เราขึ้น มากูรอ กูรอตรงนี้แหละเอากระดูกก่อน อืมโอเคเอาไฟต่อ มา มึงยิงหมดกูตีโอเค กระดูกอืออือโอ้ย อย่าตีผม ถ้ากระดูกมันตีเราเนี่ยเราจะติดสถานะ wither นะคือเราจะเสียหัวใจเรื่อยๆเออทิ้งของไม่จำเป็น เช่นอันนี้เช่นอันนี้อันนี้ ผมว่าผมควรตามหาเออกรง spawn ของ Blaze ก่อนใช่เราจะได้ฟาร์ม Blaze ได้อือ อืม เฮ้ยมันเห็นผมด้วยโอ้โห นี่กูไปดีกว่าเฮ้ยโอเคเราเจอกรง spawn blaze ตัวนี้คือจุดฟาร์ม อืออือ อือ อืออือ เย้ได้มาสี่อัน ผมไม่รู้ต้องใช้เท่าไหร่แต่เอาเป็นว่า ผมจะเอาไปเยอะเลย เพราะงั้น มา โอเคผมคิดว่าประมาณนี้จะพอผมไม่รู้ว่าผมต้องเอาไปเท่าไหร่ใครที่รู้บอกผมได้เลยนะ ตอนนี้เรามีอยู่สิบหก ใช่ผมคิดว่าเอาไปสักประมาณสิบหกเนี่ยน่าจะกำลังดี โอเคเอานี้ไปด้วยอันนี้ก็เอาไว้ตกแต่งได้ โอ้โอเหมือนผมจะมาอยู่ biome ที่เรียกว่า Soul Sand Valley ซึ่ง biome Soul Sand Valley เนี่ยส่วนใหญ่จะมีนี่บล็อกอย่างนั้นแล้วก็ใช่ไอ้ ghast ไอ้ตัวนี้แหละ มึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยสองตัวเลยเหรอธนู ไม่มีลูกกูจะตีมึงกลับด้วยบล็อกนี่แหละ นี่ธนูกูไม่มีลูก เฮ้ย skeleton ผมจะไปเอาลูกธนูจากมัน ถ้ากูได้ธนูปุ๊บผมจะหันไปสวน ลูกธนูมาขอบคุณ ตัดตากูบ้างไหนมึงอยู่ไหนแก๊ส ไอ้แก๊สกูมาแล้วสัตว์ เฮ้ย นี่แน่ฮ่าฮ่าข้ามหัวอืมอืม แม่งยิงกูดีนัก โอเคผมจะ craft ของ สิ่งที่ผมจะ craft เนี่ยมันคือเอ่อที่ขุดและผมก็จะขุดเอา soul sand ปะ speedrun อ้อแล้วก็ทุกคน ไอ soul sand เนี่ยมันมีเพื่อนที่ชื่อว่า soul soil ไอ soul soil นี้ผมไม่รู้มันทำอะไรได้ใครที่รู้บอกผมได้เลยเพราะจากที่ผมรู้มามันจุดไฟเป็นสีฟ้าเหมือนกันแค่นั้นแต่เอาจริงๆมันอาจจะมีจุดประสงค์อื่นที่ผมไม่รู้ก็ได้ ใช่ผมว่าประมาณนี้น่าจะกำลังดีเพราะงั้นเราจะกลับบ้านกันไปสักแป๊บหนึ่งเพื่อไปตกแต่งกันก่อน ไปไปเจอกันที่บ้านเลยอู้ โอ้ คิดถึงที่นี่เหลือเกินแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมคิดว่า ผมควรจะทำตรงนี้ว่ะ ผมจะปลูก Nether wart ไว้ตรงนี้ก่อน ใช่มันจะได้ไม่เสียเวลาถือว่าให้มันเติบโตไปเลย แล้วก็ต้องเก็บสวนด้วยไอ้สวนนี่จำเป็น เอาจริงมันมีฟาร์มอัตโนมัติด้วยใช่ไหมที่ผมแบบไม่จำเป็นต้องเก็บเอง แต่ว่าเดี๋ยวค่อยละกันอันนั้นมันน่าจะอีกยาวไกลเลย เราไม่รีบอยู่ละ ไอ้ตรงทางเดินขึ้นตรงนี้ผมจะยังไม่ทำจนกว่าผมจะ renovate ข้างล่างตรงนี้อะนะใช่มันจะได้เป็นธีมเดียวกันส่วนข้างบนตรงนั้นเนี่ยเราสามารถทำแบบหลุดโลกได้เลย อันดับที่หนึ่งภารกิจของเราก็คือเปลี่ยนพื้นตรงนี้ให้กลายเป็นพื้น netherrack หากถามว่าทำยังไงแบบนี้ ปูไปเลย และผมคิดว่าเราควรใช้พื้นนี้ด้วยว่ะ ไหนผมขอลองดิ แล้วถ้าผมทำอย่างนี้ อ่ามันเติบโตมาได้ โอเคกระดูกผมมีเยอะพอสมควร ป่ะเริ่มเปลี่ยนเลย ผมจะทำให้มันดูเหมือนกับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย มันกินลงไปข้างล่างใช่แบบค่อยๆกินลงไป เพราะงั้นเราจะค่อยๆเปลี่ยนพื้นตรงนี้ไปเรื่อยๆ มาใครที่ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมทำภาพให้เห็นเอง จึ๊บโอเคอันนี้คือ netherrack ทั้งหมดของผมแล้ว อ่ะทุกคนจะสังเกตว่ามันลาม ใช่มันจะค่อยๆลามลงไปแต่ว่า netherrack ผมหมด เราจะไปเอาเพิ่ม โอเคผมขุดมาแล้วสักพักหนึ่งเพราะงั้นผมจะให้ดูผลประกอบการ ตอนนี้มันจะเป็นประมาณนี้แหละ อ่าซึ่งที่แน่ผมจะไม่ทำมันลงไปหมดเลยใช่เราจะทำมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะซึ่งตัวนี้ก็จะเหลือฝั่งขวาตรงนั้นแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นิดหนึ่ง ลุยต่อ หากว่าผมเดินมาไกลๆแล้วมองเข้าไปตรงนั้น เฮ้ย ให้มันดูไม่เลวโอเคโอเคโอเคมันเริ่มสวยงามว่ะไปเราจะไปฝั่งนู้นกันต่อไอโซนตรงนี้เนี่ยผมน่าจะทำให้มันเป็นพื้นหินซึ่งพื้นหินที่ใช้น่าจะเป็น deepslate เดี๋ยวผมจะลอง cobblestone กับ deepslate ก่อนละกัน มันก็ดูไม่เลวแล้วถ้าหากผมประยุกต์พวก soul soil ไปด้วยอ่ะ อืมทุกคนคิดว่าไง อืมเฮ้ย จริงๆมีหนึ่งวิธีคือในนรกเนี่ยมันจะมีหลาย biome เลยไม่ว่าจะเป็น Basalt Delta เป็นเออไอ Soul Sand Valley หรือว่าไอแดงๆนี่แล้วก็ป่าเขียวๆที่เราเห็นกันถูกไหมซึ่งผมทำตัวนี้เป็นสีแดงแล้วหากผมทำฝั่งตัวนี้เป็นสีเขียวล่ะจะเป็นยังไงเอาจริงๆมันก็น่าสนใจนะ อืม เฮ้ย เอ้ยผมว่าใช้ได้ละอ่าโอเคโอเคโอเคตรงนี้ดูดี ไม่มีอะไรมากที่เหลือแค่เอาไว้ตรงนี้ออก เริ่ม โอเค ตอนนี้ผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งไอ้ทางตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบันไดขึ้นมาถูกไหม บันไดขึ้นมาปุ๊บเราจะอ้อมมาตรงนี้ เพราะงั้นไอ้โซนตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีอะไร ผมสามารถทำมันเป็นป่านรกได้ ใช่ ซึ่งป่านรกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เออไอหินอย่างนี้สีแดงแล้วก็หินสีเขียว เราจะไปตามหามันกัน งำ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 สีแดงอยู่โซนตรงนี้ สีเขียวอยู่โซนตรงนี้ โอเคป่ะ เริ่มเลย ไม่น่าใช่ที่ที่มึงมาได้ โอเค ผมต้องการหินอันนี้จำนวนมาก เห็ดด้วย โอ้โห เย็ดเคกูมาละมืดเลย กลับบ้านนอน โอเคมาโซนแรกเลย พื้นที่ของป่าแดงจะอยู่ตรงบริเวณกราเวล ไปก่อนเลยมึงอ่ะ หากทุกคนไม่เห็นภาพมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เห็นไหม ป่าแดง ผมจะโปะทับกราเวลที่ผมขุดไปเลย เช่นผมขุดอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ น่าจะเพียงพอและพอดี หวังว่านะ นี่คือหินแดงทั้งหมดที่เราได้รับมา เชื่อไม่พอ อ่ะ เอา netherrack มาทำอย่างนี้ได้ปะวะ ได้อยู่ ไป ไอ้บ้า ไม่เร็ว ไม่เร็วเลย แล้วก็ตรงนี้อีกสามชั้น เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค เหลือ เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียว อืม โอเค แล้วเราก็รอปลูกต้นไม้ ต่อไป โซนตรงนี้ โซนสีเขียว ผมก็จะทำแบบเดียวกันเลย ไม่แย่นะ ไอ้ตรงนี้แทนด้วยบล็อกไหม เดี๋ยวลองดูดิ โอเค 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 บล็อกผมหมดพอดี แม่งเลย แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันก็ดูดีพอสมควรแล้วนะ อืม ใช่ เพราะพื้นที่สีแดงเนี่ยมันลามมาตรงนี้ ไปข้างล่างเลย เพราะงั้นพื้นที่สีเขียวเนี่ยผมจะให้มันลามปิดตรงนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้เท่านั้น แต่ว่าไม่ได้ลามไปหมด เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมกะจะทำเป็นทางเดิน ใช่ อาจจะลามมาแค่นิดเดียวพอ แต่ว่าตรงนี้จะลามหมดเลย ไป เดี๋ยวผมมา โอ้โห สวยงาม เฮ้ย มันมืด เปลี่ยนมาตอนเช้าดีกว่า ถึงผมจะบอกว่าเช้า แต่ฟ้าแม่งผ่า อืม ไม่เป็นไร เรายังคงทำงานกันต่อได้เว้ยทุกคน อันดับต่อไปผมจะใช้อันนี้ แล้วก็อันนี้ พร้อมกับกระดูก ถามว่ามันทำยังไงก็คือเราสามารถวางมันแบบนี้ได้ใช่ไหม เราก็ทำอย่างนี้ เหี้ยสูงเกินบางทีอ่ะ ใช่ทุกคนเราสามารถปลูกมันได้ อ่า เฮ้ย มันไม่โตวะ เอ้ย เออ ไอ้ไอ้ไอ้ต้นนี้มันโตแปลกๆเว้ย ไอ้มึงพิการไหมเนี่ยเดี๋ยวมาสีแดงสักต้นตรงนี้ ขอดีๆ เออ ค่อยดูดีขึ้นหน่อย อันดับต่อไปสีเขียวไว้ตรงนี้เลย เออ ริมๆเท่าๆกัน กูจัดองค์ประกอบมาแล้วเว้ย ตรงนี้ ว้าว แปลกๆนะพวกมึงเนี่ย พวกมึงโตกันแปลกๆนะ โอเค ที่เหลือแล้วแค่ปู อันนี้เข้าไป อืม เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ โอเค ทีนี้ประตูนรกผมก็เสร็จสิ้น และนี่ก็คือประตูนรกของเรา โอเค ซึ่งตัวนี้จะเป็นทางเดิน ใช่ เป็นทางเดินปุ๊บ แล้วก็จะมีเชื่อมเข้าตรงนี้ มาหาประตูนรกของเราได้เลย หากว่าเรามองจากไกลๆตรงนู้นเนี่ย เราจะเห็นแต่สีแดงอะนะ แต่หากว่าเราได้เดินขึ้นมา เราจะเจอสีเขียวด้วย อืม โอเค สีเขียวอยู่รอบนอก แล้วก็เข้ามาตรงนี้ เป็นโซนทางเดินเข้าไป เป็นไงทุกคน เอ๊ะ มันสวยงามไหม เอาจริงผมก็ไม่ได้อยากรีบจบ part ขนาดนั้น เพราะว่า part นี้เราไม่ค่อยได้ทำอะไรนอกจากเราสร้างไอ้ประตูนรกนี่ถูกไหม กลับไปลุยนรกแค่นิดหน่อยเอง เพราะงั้นก่อนจากลาทุกคน ผมจะทำฟาร์มโชว์ ใช่ ทุกคนฟังไม่ผิด ผมจะเก็บเกี่ยวของพวกนี้แหละ อืม มันช่างสวยงามจริงๆ เสียดายที่ฝนตก ไม่งั้นผมคงได้ภาพสวยๆแล้วนะ ในเมื่อ part นี้เนี่ยเรามีประตูนรกที่ดีแล้วเราก็ตกแต่งประตูนรกของเราเรียบร้อย ผมคิดว่า part หน้าเนี่ย เราอาจจะได้เดินทางเข้าไปข้างในกัน ใช่ แล้วก็ไปตะลุยอาจจะหา bastion ใช่ไหมเกเราหา bastion หาของต่างๆให้ครบในนั้นเลย พอเราหาของครบเสร็จแล้วเราค่อยออกมาและคิดอีกทีว่าเราจะทำอะไรกัน โอเค เพราะงั้นสำหรับ Minecraft ในตอนนี้คงต้องขอจบลงไว้ตรงนี้ก่อน ใครชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งผมด้วยสำหรับตอนนี้ไม่มีอะไรมาก ขอตัวลาไปก่อน ผมไปละ เอ้ย ใครมีไอเดียในการสร้างบอกผมได้